ครับครับตั้งใจครับ
ครับสวัสดีครับเดชพิชัย
ครับสวัสดีครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่ทั้งหมดเมื่อกี้นี่
อ่าน่าจะหนึ่งหมื่นนะ
อืมเป็นไงบ้างครับเกมการชก
ก็วันนี้ครับก็วันนี้ก็ยังอืดๆไปหน่อยครับเราอาวุธไม่เยอะวันนี้ครับแต่ว่าเราก็ตามสไตล์ครับเราแลกไม่ได้มันเราเราแลกเผื่อโดนครับเราเอา
อืม
วนไปเรื่อยๆครับกินกิน
คือว่าวันนี้คือเราชกตามแผนเลย
ครับเราเราไม่มาแลกวันนี้ครับเราปะทะไม่ได้วันนี้
ไม่แลกไม่ปะทะ ช่วงช่วงมียกนึงช่วงนั้นโดนหมัดไปเรารู้สึกไงบ้างครับ
มีมีไม่ยกแรกกับยกสองครับที่โดนรู้สึกว่าไม่หมัดก็ศอกครับที่แบบมีอาการมึนๆอยู่ครับ
อืม
แป๊บหนึ่งครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็
ครับ
คุมเกมคุมสถานการณ์ได้
ครับครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับสแกงาม
ก็วันนี้ก็เขามาช้ากว่าเรานิดนึงครับเขา อาวุธช้ากว่าเรานิดนึงเรามองเห็นอาวุธเขา
อืมกี่ไฟต์แล้วที่ทำฟอร์มกลับมาแบบนี้เรา
อ่าชนะมาหกไฟต์แล้วก็มาแพ้โกโก้
สะดุดแพ้โกโก้
ครับผม
มีโอกาสอยากแก้มือล้างอายไหมครับโกโก้
ก็ก็ก็ถ้าทำฟอร์มสักสองสามไฟต์ก็มีโอกาสครับ
น้ำหนักที่เก่งที่สุดของเราเลยคือน้ำหนักไหน
ก็ร้อยสิบสองครับร้อยสิบร้อยสิบสองร้อยสิบทำได้ครับ
ร้อยสิบร้อยสิบสองถ้าเกิดต่างต่างสายมีไหมอยากเจอกับใครอะไร
อ่าและแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับได้หมดครับร้อย
เราเราคิดว่าน้ำหนักร้อยสิบร้อยสิบสองเนี่ย เราพร้อมเจอได้หมด
ครับครับได้หมดครับถ้าไม่เกินร้อยสองได้ได้หมดครับ
อืมก็คือ
แพ้ชนะเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ถ้าโปรโมเตอร์เห็นว่าสมควร
ครับ
ร้อยสิบร้อยสิบสองก็พร้อม
ครับ พร้อมครับพร้อม
พร้อมเจอทุกคน
ครับ
ก็วันนี้อัดฉีดเบ็ดเสร็จทั้งหมดเท่าไหร่
น่าจะหนึ่งหมื่นครับวันนี้จิตเพราะว่าราคามันไปเยอะด้วยครับ
อืม ราคาขึ้นมาเนี่ยมันลึกเกินนะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนั้นก็เสียว
เสียวเสียวเพราะว่าโดนโดนมึนมีอาการครับ
อืม
ครับผม
เขาบอกเขาต่อยโดนแต่ว่าไม่ต่อเนื่อง
ต่อยต่อย ครับเขาเขาเขาขาดความต่อเนื่องไปวันนี้
อืมเรา ด้วยที่เราวางเกมวางแผนด้วยไหมที่เราประคอง
ครับครับเราก็ประคองครับ
โดนแล้วไม่แลกไม่ปะทะ
ครับเราไม่ปะทะครับ
อันนี้คือแผนเกมที่เตรียมมาจากบ้านเลย
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงแฟนๆที่ติดตาม็เราหน่อยไหมครับ
ครับผม ก ครับขอบคุณทุกแรงใจนะครับวันนี้ก็เดชพิชัยนาเวียนามันครับคว้าชัยกลับบ้านได้แล้วครับสัญญาว่าจะทำให้ดีทุกไฟครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมน้องวันนี้ยินดีด้วยครับผมครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ